สวัสดีครับ เราจะมาใช้ฟังก์ชัน solver ในโปรแกรม Excel ในการหาผลกำไรสูงสุด สมมุติโจทย์ โรงงานแห่งหนึ่งผลิตนาฬิกา2รุ่น โดยที่รุ่นที่ 1 ใช้ต้นทุนการผลิต 2,000 บาทต่อเรือน และรุ่นที่ 2 ใช้ต้นทุนการผลิต 4,500 บาทต่อเรือน โดยระยะเวลาที่ใช้ในการผลิตแต่ละรุ่น ซึ่งรุ่นที่ 1 ใช้เวลา 3 ชั่วโมงต่อเรือน และรุ่นที่ 2 ใช้เวลา 4 ชั่วโมงต่อเรือน ปริมาณการผลิตสูงสุดนาฬิกาทั้งรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 ได้ 400 และ 600 ตามลำดับ กำไรที่ได้จากการขายรุ่นที่ 1 ได้กำไร 1,500 บาทต่อเรือน และรุ่นที่ 2 ได้กำไร 3,000 บาทต่อเรือน โดยที่บริษัทสั่งนาฬิกา 600 เรือน โดยต้นทุนไม่เกิน 3 ล้านบาท โดยใช้เวลาไม่เกิน 2,000 ชั่วโมง จงหาว่าการผลิตแบบไหนได้กำไรมากที่สุด จากโจทย์เราจะมาสร้างตารางได้ดังนี้ อย่างแรกเรามาหาเวลาทั้งหมดในการผลิต โดยใช้เวลาในการผลิตคูณปริมาณการผลิตสูงสุด แล้วก็กดเท่ากับ และกดเวลาในการผลิตของรุ่นที่ 1 คูณกับ การคูณเราใช้เครื่องหมายดอกจัน คูณกับปริมาณการผลิตสูงสุดของรุ่นที่ 1 มีค่ากับ 400 แล้วกด Enter เหมือนกันในต้นทุนทั้งหมดในการผลิต เราก็ใช้ต้นทุนในการผลิตคูณกับปริมาณการผลิตสูงสุด ผลกำไรสูงสุดก็เช่นกัน เราก็ใช้เหมือนเดิม กำไรจากการขายคูณกับปริมาณการผลิตสูงสุด ทำแบบเดียวกันแบบรุ่นที่ 1 ในรุ่นที่ 2 เสร็จแล้วในรุ่นที่2จากนั้นเรามาหาผลรวมในแต่ละ ค่า อย่างแรกเรากดเราจะมาหาผลรวม ของเวลาทั้งหมดในการผลิต เรากดเหมือนเดิมคือเท่ากับ ผลรวมเราใช้เป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็กดช่องเวลาทั้งหมดในรุ่นที่1บวกกับ รุ่นที่2ต้นทุนการผลิตก็เหมือนกัน หาผลรวมของมัน เท่ากับ ต้นทุนรุ่นที่1บวกต้นทุนทั้งหมดในรุ่นที่2แต่ปริมาณการผลิตรวม เราไปดูในตารางโจทย์ได้เลย แล้ว ก็คือค่าที่เป็นแถบสีส้มอันนี้400กับ600เรากดเท่ากับ กดที่ปริมาณการผลิตสูงสุดของรุ่นที่1บวกกับ ปริมาณการผลิตสูงสุดในรุ่นที่2ผลรวมกำไรสูงสุดเราก็หาเหมือนเดิมเลย รุ่นที่1บวกรุ่นที่2อย่างนี้เราก็จะได้ตาราง ไว้คิดในการทำ solver ต่อ เราได้ตารางมาแล้ว แล้วก็มาดูข้อจำกัดของเราจะมี เวลาในการผลิตไม่เกิน 2,000 ชั่วโมง ต้นทุนในการผลิต ก็คือไม่เกิน 3 ล้านบาท และเราสั่งทั้งหมดก็คือ 600 เรือน เรามาหาคำว่า Data ที่แถบด้านบนก่อน กดที่ Data แล้วหาคำว่า Solver ที่อยู่ด้านขวาสุด เสร็จแล้วเราก็จะมาเซต solver ของเรา อย่างแรกเราเซต Objective ของเราก่อน ก็คือที่เราต้องการหาคือผลกำไรรวมสูงสุด เรากดที่ช่องสีเหลืองอันนี้ และตั้ง to ว่า max เพราะเราต้องการหากำไรสูงสุด ในช่อง Changing Variable Cell เราจะลากในตัวแท็บ สีส้มของเราก็คือ ปริมาณการผลิตสูงสุด เสร็จแล้วเราก็มาตั้งค่าข้อจำกัดของเราในช่องนี้ เราก็จะมากดที่ add อย่างแรกเราก็ต้องบอกให้ ปริมาณการผลิตสูงสุดรุ่นที่1มีค่ากับ400แล้วก็กดที่ ตรงแถบสีส้มอันนี้ แล้วตั้งว่าไม่เกิน400 แล้วกด Add เหมือนกันในรุ่นที่2ไม่เกิน600เสร็จแล้วเรามาดูที่ข้อจำกัดของเรา ก็คือ เวลาในการผลิตไม่เกิน 2,000 แล้วก็ มาตัวคลิกที่ เวลา ทั้งหมดในการผลิตผลรวมของมันก็คือช่องนี้ 3,600 เรากดเข้า เราก็กรอกว่าไม่เกิน 2,000 คู่ แล้วไม่เกิน 2,000 ชั่วโมง เราก็มาคลิกในช่องนี้ก็คือเราตั้งไว้ 2,000 กด Add เหมือนกัน ทำเหมือนกันในต้นทุน ต้นทุนของเรามันเป็น 3,500,000 แต่เราต้องไม่เกิน 3 ล้าน แล้วกดเข้าไป อีกช่องหนึ่งเราก็มากดที่ ตัว ที่เราเป็นข้อจำกัด แล้วกด Add แต่ปริมาณผลรวมของการผลิตนี้ เรา มันได้ 1,000 แต่เราต้องการสั่งแค่ 600 คู่ เราก็คลิกที่ 1,000 นี้ก่อนช่องนี้ แล้วมาเปลี่ยนค่าตรงเนี้ยตรงกลาง ให้เป็นเท่ากับเพราะเราต้องการสั่งแค่ 600 คู่ แล้วเราก็มาคลิกที่การสั่งทั้งหมดอันนี้ แล้วกดโอเค เสร็จแล้วเราก็มาตรวจสอบดูว่าสิ่งที่เรา ตั้งข้อจำกัดไปนี้มันถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเราตรวจสอบแล้วโอเคถูกต้อง เราก็มาเปลี่ยนคำว่า select a solving method เราเปลี่ยนอย่างนี้ GRG ให้เป็นตัว Simplex LP เสร็จแล้วเรากด server แล้วกด server ถ้าขึ้นอย่างนี้ เราก็มาดูที่ช่อง report เราก็กดที่ answer ไม่มีการขึ้นสัญลักษณ์อะไร แสดงว่าเราถูกเราก็กดโอเคได้เลย เรามาสังเกตดูดีๆ ตัวตารางเนี้ยจะมีการเปลี่ยนไป เห็นไหมการจากตารางเดิม ปริมาณการผลิตสูงสุดในตารางสีเขียวตารางตรงสีส้มนี้ จะเปลี่ยนตรงในช่องตัวของรุ่นที่2จาก600แล้วก็จะเหลือเป็น200และในตัว ผลกำไรรวม เราก็จะได้เป็น 1,200,000 โดยที่ต้นทุนเราก็ไม่เกิน3 ล้านเราก็จะเป็น ล้านเราใช้ต้นทุนแค่ 1.7 ล้าน แต่ได้กำไรถึง 1,200,000 บาท